เมื่อคืนน้ำเยอะท่านกำนัน
ครับ คือขึ้นเยอะเลย
จ้ะ เนี่ยอย่างอย่างบ้านหลังเนี้ยนะคะ อยู่ข้างล่างคืออยู่ไม่ได้เลยที่ต้องขนของขึ้นไป
อืม
จ้ะ ต้องขนของขึ้นไปข้างบน จ้ะ นี่ก็เป็นร้านกาแฟที่ทำการ <laughs> พูดไม่ออกเลยบอกดิ สู้ๆค่ะ
สวนเสียหายหมดเหมือนกันนะ
จ้ะ
อืม
คลื่นมันมันซัดนะคะ
ครับ
จ้ะ
เพราะอันนี้ชั้นเดียวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แปลกเลยวันก่อนก็มีงูอยู่ในเรือโอ้โห
ถ้าหากว่าจากวันนี้ถึงวันที่แปดนะคะ กรุณาลดน้ำไปได้สักเมตรหนึ่งและลูกใหม่เข้ามาเราจะได้อยู่ได้พออยู่ได้
ครับ
ค่ะ
มันกระเดิดไอ้ไม้พื้นกระเดิดแล้วก็ ตะปูเปิดถอนพื้น ให้อยากให้เรือวิ่งเบาๆหน่อยครับ
อืมตอนนี้ตอนนี้ก็ยังมีเรือวิ่งกันเร็วอยู่
แล้วช่วงนี้ลูกขึ้น ครับ ตอนนี้ข้างหน้าพื้นหน้าบ้านมันเปิดหมดแล้ว
ฮะ เปิดหมดเลยนะครับ
เปิดแล้วพอรัดผมก็เอาเอาเชือกไปผูกไว้รัดไว้เพราะว่าไม่ให้ลูกคลื่นมันตีขึ้น
อืม ครับ
เพราะว่ามันหลุดหมดแล้วตะปูตะปู
ครับเอาแล้วแล้ว
แล้วไม่แห้งก็ต้องซ่อม
แล้วอยู่กันยังไงครับตอนนี้
อยู่ ตอนนี้ก็อยู่หนุนโต๊ะครับผมของทุกอย่างหนุนหมด
อ๋อ ที่บ้านอยู่กี่คนนะฮะ
สามคน
สามคนครับ
ครับผม ตอนนี้ก็นอนเตียงหนุนของกันหมดเลยอยู่ไม่ได้ก็นอนนอนลำบากหน่อยเพราะว่า
ครับผม ครับ
ไม่ค่อยได้หลับเต็มอิ่มหรอกเพราะว่าน้ำมันเยอะต้องระแวงทั้งเรือลูกคลื่น
ครับผม
ทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
กลางคืนงูเนี่ยต้องฉีดไบก้อนทุกคืน
อืม ครับผมมีสัตว์เลื้อยคลานอะไรมาด้วยเหรอ
ครับเพราะมันอันตราย ใช่ครับ
อืมครับ
เยอะครับตรงนี้
เออเนี่ยห้ามเนี่ยอะไรมอน เออ มองมองไม่ไม่เออ
เกี่ยวแระเกี่ยวไม่
เออ
อืม
มองเปรี้ยวเละเลยเนาะ
ปาจัด
เออ
ตาจากากหนูอะ
เออ เป็นยังไงมั่งสบายดีไหม
ครับ
อ่ะทางนั้นก็ตอบมาสิสบายดีไหมอ่ะมอนค่ะ
เป็นภาษามอญที่เราได้คุยกับอ่า
ค่ะ กับลูกบ้าน
ลูกบ้านชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทุกคนตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนกันหมดนะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มันเป็น
น้ำมันท่วมเพราะจริงๆตรงนี้มันเป็นพื้นที่เราเดินเราใช้ทำมาหากินขายของขายก๋วยเตี๋ยวน้ำมันท่วมเนี่ยเพราะว่าทะเลน้ำทะเลมันหนุนมาแล้วก็พร้อมกับน้ำเหนือมันมาเนาะ
ครับ
แล้วน้ำแม่น้ำแล้วก็น้ำฝนมันก็เต็มตรงเนี้ยแค่คอ
อืม
พื้นตรงเนี้ยแค่คอ
โอ้โหสูงขนาดถึงคอเลยครับ
ถึงคอถ้าลงไปตรงตู้ไปรษณีย์ที่เขียนว่าที่ทำการกาแฟนะคะ
ครับ
มันจะแค่คอพอดีเลยแต่ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะตรงนี้มันก็เป็นกลางคืนน้ำจะท่วมขนาดนี้เลยประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะ
อืม อืมครับ
กลางคืน สบายดีค่ะ <laughs> สู้ๆ ตรงเนี้ยที่ทำการกาแฟจะมิดตรงนี้เลยค่ะ มิดไประดับนี้เลยนะคะกลางคืนเนี่ยอันนี้คือตอนเช้าน้ำมันลง
ครับ
ตรงนี้เป็นพื้น ตรงนี้เป็นสะพานที่ยาวไปตรงนี้เป็นพื้นปูนเป็นเขื่อน แล้วตรงนี้
อืมครับก็ใช้เรือลำนี้ใช่ไหมฮะ
ใช้เรือลำนี้
ครับ
ตังกุยละ
เออ
มังเงลาวสวัสดีค่ะ
ครับ
เออ
ครับ
ตังกุยละ
เออ
มังเงลาวสวัสดีค่ะ
ครับ
เออ
สู้เว้ย
เออ ก็เลย <laughs>